สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกล นายชัยธวัชตุลาธน บอกถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญเรียกบัญชีรายชื่อพยานหลักฐานในคดียุบพรรคก้าวไกลเพิ่มเติมจากกกต.ว่ายังไม่สามารถสรุปได้ เนื่องจากหลังจากเราได้ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาไปแล้ว ฝ่ายกฎหมายของพรรคก็ได้ไปยื่นบัญชีพยานเพิ่มเติม และยื่นขอให้ศาลไต่สวน แต่วันนี้ศาลยังไม่ได้มีการพิจารณาเรื่องการเปิดไต่สวน หรือเรียกพยานตามที่พรรคก้าวไกล ในฐานะผู้ถูกร้องยื่นไป เห็นตามเอกสารคือการมีมติสั่งให้กกต.ส่งพยานหลักฐานเพิ่มเติม ซึ่งก่อนหน้านี้กกต.ก็เคยยื่นพยานหลักฐานและพยานบุคคลไปให้ศาลแล้ว เท่าที่เราทราบ ดังนั้นที่ศาลรัฐธรรมนูญให้กกต.ยื่นเพิ่มเติมจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เป็นพยานบุคคลหรือเอกสารก็ยังไม่ทราบ แต่ตนคาดการณ์ว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับข้อโต้แย้งของพรรคก้าวไกล เรื่องการยื่นของกกต.ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งฝ่ายกฎหมายพรรคก้าวไกลก็จะไปยื่นบัญชีเอกสารเพิ่มเติมเหมือนกัน เป็นคำให้สัมภาษณ์ของประธานกกต.เอง ซึ่งเราเห็นว่านี่เป็นการยอมรับโดยตัวกกต.เองว่า ตัวเองไม่ได้ปฏิบัติตามระเบียบที่กกต.กำหนดในการยื่นยุบพรรคตามมาตรา เก้าสิบสอง และ เก้าสิบสาม ที่ประกอบด้วยระเบียบที่กกต.เป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์ออกมา เราเองก็จะไปยื่นเพิ่มเติมเหมือนกัน เพื่อประกอบข้อต่อสู้ของเรา นายชัยธวัชบอกว่าเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญให้สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญศึกษาเพิ่มเติมตนก็ไม่ทราบในรายละเอียด แต่ถ้าจะให้คาดการณ์ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับข้อต่อสู้ของพรรคก้าวไกล ไม่ว่าจะเรื่องเขตอำนาจศาลหรืออำนาจในการตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค ส่วนเป็นไปตามที่ประเมินไว้หรือไม่นายชัยธวัชบอกว่าแสดงว่าศาลรัฐธรรมนูญเห็นประเด็นสำคัญในข้อต่อสู้ของพรรคก้าวไกล จึงมีการให้ส่งเอกสารเพิ่มเติมหรือให้สำนักงานศึกษาเพิ่มเติม แต่ก็ยังบอกไม่ได้ว่าสุดท้ายศาลจะเปิดให้ไต่สวนหรือไม่ ซึ่งจะทราบเร็วที่สุดคือสัปดาห์หน้า ทางนี้พรรคก้าวไกลก็หวังว่าศาลจะเปิดโอกาสให้ต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ มีการไต่สวนพยาน มีการพิจารณาข้อเท็จจริงใหม่อย่างเต็มที่ ส่วนประเมินว่าศาลจะเปิดให้ไต่สวนเต็มรูปแบบ หรือสั่งให้ปากคำแบบปิดตนไม่ทราบ แต่การเปิดไต่สวนอย่างเปิดเผยย่อมดีที่สุดกับทุกฝ่าย เพื่อให้สุดท้ายคำวินิจฉัยออกมาเป็นที่ยอมรับ ส่วนได้มีการเช็คชื่อลูกพรรคบ้างหรือไม่ นายชัยธวัชบอกว่าไม่จำเป็นต้องเช็คชื่อตอนนี้ สสเตรียมพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นหลัก ซึ่งตอนนี้อยู่ในโค้งสุดท้ายแล้ว อาจมีการปรับอีกเล็กน้อยในช่วงสัปดาห์ที่เหลือ ส่วนประเด็นเรื่องงูเห่า ถ้าคนที่ไม่คิดเป็นสสและคงไม่ยึดมั่นในอุดมการณ์เพราะอยากเป็นสสเพียงแค่รอบเดียว นายชัยธวัชบอกว่าตนยังเชื่อมั่นได้สสของพรรคก้าวไกล จะไม่ได้คิดเรื่องตัวเองเป็นตัวตั้ง และเชื่อว่าสสของพรรคเห็นความสำคัญของการไว้วางใจที่ประชาชนมอบให้ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา และย้ำว่าไม่ได้เสียขวัญ ยิ่งฟังที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคแถลงเรื่องข้อต่อสู้ในคดีก็ยิ่งทำให้สสของพรรครู้สึกว่ามีประเด็นในการต่อสู้ได้อยู่ ขออย่าเพิ่งไปสรุปว่าสุดท้ายแล้วคดีนี้ผลจะออกมาอย่างไรแน่นอน